ภาษาไทยใช้ให้ถูก คำว่า ภูษามาลา ภูษา พอสำเภาสระอู สอฤษีสระอา มาลา มอม้าสระอา ลอลิงสระอา ภูษามาลา ได้ยินชื่อนี้แล้ว หลายคนคงคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้านุ่งผ้าห่ม ซึ่งความเข้าใจเช่นนี้ก็มีส่วนถูก แต่ยังไม่ถูกทั้งหมดค่ะ เพราะความหมายของคำว่า ภูษามาลา มีความหมายมากกว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มค่ะ ภูษามาลา หมายถึง ข้าราชการในราชสำนักมีหน้าที่ถวายทรงพระเครื่องใหญ่ ถวายพระกลด ถวายสุกรรม ทำสุกรรม เปลื้องเครื่องสุกรรมศพ พระบรมศพ พระศพ และเปลื้องเครื่องสุกรรมศพ ที่ได้รับพระราชทานโกศเป็นต้น เรียกว่าเจ้าพนักงานภูษามาลา ในสมัยโบราณ ภูษามาลา มีหน้าที่ถวายเครื่องต้นด้วย แต่ในกฎหมายตราสามดวง เรียกแยกเป็นพนักงานพระภูษา พนักงานพระมาลาค่ะ